forty-eight ใหม่นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ พบกับสีใหม่นะครับ ก็สเปคโดยรวมนะครับ ก็ยังเป็น forty-eight นะครับ ก็เป็น sporster forty-eight นะครับ เอกลักษณ์ของ forty-eight นะฮะ แต่แน่นอนฮะ สีใหม่นะฮะ สีดำเงาก็เป็นรถที่มีทุกปีนะครับ ปีนี้สีใหม่ที่เราจะเห็นแบบน้ำเงินหน่อยครามๆหน่อยจริงๆอ่า อ๋อมีเสียงรถสิบล้อวิ่งนะครับ ก็ ตัวนี้นะครับ เราจะเห็นเลยสีถังโอเด่นมากนะครับ ก็ ชื่อสีว่านะครับ Billiard Teal นะครับ ก็จริงๆ ถ้านึกไม่ออกว่าสีอะไรนะครับ นี่ครับ สีเดียวกับลูกสนุกอะครับ ลูกสนุกเม็ดสีฟ้าครับ เม็ดที่มันใต้ได้แต้มอยู่เท่าไหร่นะหกเจ็ดแต้มอะครับอ่านี่เลยนะ Billiard Teal นะฮะ forty-eight ก็ยังเป็น forty-eight นะครับ สีโอ้โหสีแบบเด่นมากครับโคตรแบบ เตะตาสุดๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ แล้วก็มาพบกันใหม่นะครับในคันต่อไป ขอบคุณครับ